We suffered your cruelty. Now, pray for our mercy!
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแคปิคอนในเกม Conqueror's Blade นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Siege Battle โหมด Siege Battle
แต่
สงครามตีเมืองนะครับ ก็ทีมของราชาก็จะประกอบไปด้วยแชมป์แคปิคอนราชาได้พ่ายน้องอาร์มแบ็คคิลินกอฟแล้วก็กูลน้องนัท
มาปาระเบิด
อ้าวเดี๋ยวมาดูแชมป์ครับ ตอนนี้แชมป์ก็เตรียม unit ส่วนมากก็จะเน้นม้า น่าจะเป็นม้า
Je ne suis pas un ange, que la souffrance s'estompe.
เอาชีวิตไม่เอา
ธนูเลือดก็โอเคนะจุดสุดท้าย
ตอนนี้น้องนัทก็แนะนำธนูเลือด
อืม
เปลี่ยนไหม
แต่อืมคือหลัก
อ้าวเปลี่ยนครับ
เฮ้ย แล้วแต่แล้ว
<laughs>
<laughs> ม้าล้วนอยู่ <laughs> สายม้า
ม้าล้วน ก็เตรียมขุมกำลังนะครับ ในการ defense อ่า
สายเลือด
เป็นแบบ War Force Siege โอเค เดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันเลยครับ
พูดงานงานการงาน
สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีแชมป์ส่งต้นฉบับมาก็เสียงแชมป์
เอ้า โกโกวา
ไม่มีเสียงขาดขาดหายหายครับ ก็อาจจะเป็นการขัดข้องทางเทคนิคของเรื่องเสียง ผมก็เลยต้องมาพากแทน พากแทนเสียงแชมป์ ตอนนี้ก็เจอกับปาร์ตี้ทีมของวัยรุ่นโกโกวานะครับ โกโกวา หนูอยากได้โกโกวาหนูอยากใส่
โอ้โห
ยกตีกันเลยครับ อ่ะ
จริง
จะสนุกแบบไหน จะต้องไปติดตามชมกัน โอเคมาแล้วครับ อ่า ตอนนี้แชมป์ใช้ unit ม้านะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปดูขึ้นไปดูลาดราวก่อน
เราไม่อยากปวด เรา
อ้าว บาเลตเตรียม
ๆแต่
ยิง จะโดนไหม โอ้ โดนไปหน่อยครับหมื่นสี่
เรา เราไม่มีอะไรใช้ใช้เกินเราจะ
นิดหน่อย ไม่ถึงกับตาย แต่ก็มีการยิงโต้ตอบกลับมานะครับ
เผื่อ เผื่อว่าไฟดับเลยเปลี่ยน
สำหรับข้าศึกตอนนี้ก็ใช้ unit ในการเคลื่อน
เราไม่ต้องนอนเลย
เคลื่อนบันไดมาประชิดกำแพงเมือง
เปลี่ยนโอ้หมดแล้ว เราไปเลย
ดูเดือดมากครับ ยิงเข้าไปไม่โดนครับ
อะไรแหม เราไม่รู้จะเอา
อ้าว บาเลตโดนทำลายแล้ว
อืมโถ
ทำไงดีครับตอนนี้แชมป์ก็คงจะมีแผน
เย้
เปิดประตูเมืองเหรอครับอืม ก็เป็นอะไรที่ว่า ดีนะ ในการ attack เอาละครับตั้ง formation มาแล้วครับ ชาร์จหรือเปล่าชาร์จหรือเปล่า ชาร์จจริงๆด้วย
นอ เดี๋ยวแถว
อือหือสวยงามมากครับ
ยอด ปู
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ยี่สิบสาม
เก็บเรียบ ปีซ้ายมีปีซ้าย
ไม่พอครับแชมป์บอกว่าไม่พองานนี้ต้องมีเพิ่ม
ไม่อิ่ม
จัดการฝั่งนี้ครับ สวยงามครับ
โดนบาลิสต้าแล้วพี่เรา
โอ้โห เป็นอะไรที่ว่า
มีฮีโร่ตามไปสอง
โหดมาก สี่ห้าสี่สิบเจ็ดแล้ว
ตีเวล
สี่สิบเก้า
ตอนนั้น
พอไหมครับพอไหมครับ อ่าตอนนี้ม้าก็ได้รับบาดเจ็บมากนะครับอ่าน่าจะ เรียกม้าไปที่ supply ครับเพื่อทำการ heal unit แม่ทัพที่ดีนะครับเวลาต่อสู้ก็ต้องหมั่นเปิด map
เออพี่ ไปอยู่หน้าประตูพี่ก๊อฟ
ดูความเคลื่อนไหวของฝั่งเราฝั่งข้าศึก
เออร้อยแล้วเนี่ยร้อยแล้วร้อยแล้ว
ว่าไปอยู่จุดไหนกันบ้าง
ก๊อฟร้อยแล้ว
เพื่อทำการวางแผนแล้วก็
เอ๊ะมันขึ้นขึ้นบันไดมันขึ้นบันไดหนึ่ง
โจมตี หรือไม่ก็ตั้งรับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ
ปวดไหล่เลยอ่ะ
อ้าวโอ้โหแป๊บเดียวครับก๊อปแบ็คคลิน unit ฆ่าเป็นร้อยตัวแล้ว
พี่ก๊อฟบอกออกไปดู
จากไหนเนี่ยทำยังไงครับเนี่ย อืม
อะ
น่าจะเป็นการระเบิดสะพานหรือเปล่าสะพานจุด B
ใช่มีมีซ้ายมีซ้ายเป็นเป็นหอเจ็ด
อันนี้ทางก๊อปเขาปกปิดข้อมูลนะครับเขาไม่แจ้งมา
ก็ถ้าไม่มีคนคุมมันก็ชาร์จได้ ชาร์จกองหลังไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากโหดมากครับสกอร์เริ่มต้น ขนาดนี้
เอ้ยแต่ ฮีโร่มันมาแล้วเด็
ได้เป็นร้อยคน
เต็มเลย
ในส่วนของข้าศึกนะครับก็กำลัง
นี่แหละนี่แหละ the back the back
รวบรวม พลในการเข้าประชิดเมือง เพื่อ capture จุด A และ B
มันเป็นด่านฟ้าอะไรฟ้าได้ง่าย
สำหรับปาร์ตี้ของทีมราชานะครับก็จะเล่นกันทุกวัน
ทีมก๊อฟเนี่ย
สนุกสนุก อัดคลิปบ้าง แล้วก็รวบรวมคลิปของ
ผมโหวตให้เลยนะ
เพื่อนๆ เอามาลงกัน จะได้ไม่เหงา
ตายเลยครับ
เพื่อเป็นเทคนิค
ยังไงดาบดาบโลจีนอ๋อ
การฆ่าการวาง unit การเข้าทำการตั้งรับ
<laughs> คิดตรงไว้แล้วดาบโลจีน
ก็ให้กับผู้เล่นที่สนใจครับสนใจเอาไปเรียนรู้
น้องหมาเยอะมาก
เอาไปใช้ได้นำไปประยุกต์ อ่ามาดูต่อครับในเกม
ลงมาเยอะ
ข้าศึกบุกมาทางฝั่งนี้แล้วครับ แชมป์ว่าไงครับ แชมป์ว่าไงครับ กระโดดไหมครับ กระโดดสิครับ อุ้มมาแล้วครับอุ้มมาแล้ว assist ครับ ไม่ได้ kill เข้าทำต่อครับ assist ครับ อืมน่าเสียดายครับสำหรับ สองแม่ทัพเทปลงมาแล้วครับโอ้โห มีใครตายไหม
ตายห่าเลย
อ้าวตายซะแล้วครับน่าน่าจะเป็นน้าทอมครับน้าทอมตายห่าเลยคาบันได
ดูเลือด
อ่า แชมป์บอกขอโทษทีนะครับไม่ได้ตั้งใจ
ลงไปเอา
<laughs> เอาแชมป์คิดแชมป์คิดอะไรอยู่ครับเนี่ยแชมป์คิดอะไรอยู่ครับ
เยอะมาก โอ้ยขวามา
น่าจะเป็นการวางม้าครับ formation ไว้ที่ธนูเลือดหรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ แชมป์เขา create อยู่แล้วชาร์จครับ create การรบครับผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เจ็บ
จุดนี้ครับจุดนี้
ดาบโลดาบโลฮิวขึ้น
กระโดดไหม กระโดดอีกแล้วครับเรียบร้อยครับหนึ่งคิว
ล้มล้มตัวริมล้ม
อีกหนึ่งคิวอุ้มครับ แท็กทุบ ตุบตุบตุบ
เอา
อือหือ
<laughs> รวม
มันมากครับ สำหรับการเปิดตัวซีซั่นสิบเอ็ดในการใช้ unit เขียว unit ฟ้า ผมว่าสนุกนะ มันดิ
อุ้ยม้าตาย
โดนเลือดยิง
supply ครับ เบิก unit ครับ
ยัง
มาจะ
มาเขียว
โอ้
ไม่เอาครับไม่เอาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน
เจ็ด
คนธนูเหรอครับธนูเลือด
อืมไม่ตกมาว่ะ อีกนิดเดียวเอง ตกแล้ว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  โอ้ เยอะมากเลยซ้ายขวาบีบ
ดูจากสถานการณ์ครับไม่น่าใช้ธนูเลือด น่าจะเปลี่ยนเป็น
ต้องถอนกำลัง
ม้าหอกแทน
อุ้ยเจ็บ
อันนี้การเปลี่ยน unit นะครับมันก็ต้องสัมพันธ์กับ
โอ้ยหนีก่อน
สถานการณ์ด้วย
คิดเลยนะ
ถ้าสถานการณ์ดูมัน
แต่ว่ากี่วันขึ้นนะ
ไม่ค่อยน่าน่าไว้วางใจก็ เปลี่ยน unit ให้มันเข้ากับสถานการณ์ จุด A ว่าไงครับ จุด A นี้ยึดไปแล้วนะครับ อุ้มครับ
เนี่ยอยู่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 
หนูโดนอุ้มทุบครับ หนึ่งคิวครับ สวยงามมาก วนดูสถานการณ์ครับตอนนี้ก็ข้าศึกกำลัง capture B แชมป์แชมป์บอกว่ายังไม่พอยังไม่พอต้องเอาอีก
การซัพพลาย มี
ไล่ต่อครับ ต่อ unit ไปเรื่อยๆครับ เพื่อเก็บสกอร์ ข้าศึกว่าไงครับ อืม ถอยลงบันไดไปแล้ว อ่า unit หอกตั้งรับ แชมป์ว่าไงครับ ข้าศึกดันมาดันมาเรื่อยๆครับ
มีปืนอีก
ไม่ได้มาขึ้นมา แชมป์เข้าข้างหลังครับ เข้าข้างหลังครับ
ถอยหลังถอยหลัง
กระโดดไหมครับ จะเหลือแล้วครับ
วีหลัง
อุ้มอีกแล้ว
แชมป์ธนู
อุ้มฆ่า
ธนูมันกดจะดิ
แท็กทุบ
เออ กดอยู่ข้างหลังนะ
<laughs> ตายไหมไม่ตาย เอา support มีไหม support เอาให้มันตาย
ที่มัน
โอ้โห โอ้โห ถ้าไม่ได้ตัวนี้ถือว่าเสียดายนะครับเนี่ย
ใช่โถ
เสียดายมากเลย แชมป์ตามไหม
มันชัก
แชมป์ตามครับ อ้าวนาทอมล่วงหน้าไปแล้ว เอาฟันไม่โดนครับ
โดน
โดดไหม
ก่อนหน้านี้
เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งคิว แฮตทริก อ่านาทอมเดสมอนเล่ไปแล้ว แชมป์บอกช่วยไม่ได้จริงๆเสียดายจังเขาบอกว่าฟันไม่โดนครับนาทอมฟันไม่โดน
ที่ฝันไม่โดนโอ้โห
อ่าเรียก unit กลับมาครับ ตั้งแนว ธนูว่าไงครับ โอ้ assist ครับ โอ้โห น่าเสียดายมากครับ
มันตั้งปืน
น่าเสียดายมาก
คุยก็ยังคุยปกติไม่เหลือ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร แชมป์บอก
แก
อ่ะ damage
คราวนี้พลาดเดี๋ยวคราวหน้าไม่แน่
ด้วย
ไล่เก็บไปเรื่อยๆครับ สะพายครับ
ฉันฉันดูไว้ว่าอย่างงงแล้วไม่รับรับ
แชมป์นี่ก็เป็นแม่ทัพ
เอฟตรงกลางใครโดนเอฟอะ
ที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับ
อือ
เวลาที่ฆ่าแม่ทัพศัตรูแชมป์เขาจะไม่เคยฝัดเขาจะไม่เคย ฝัดคำว่าใจทรงใจเสาะอะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นถือว่าให้เกียรติ
โอ้ หาไป
ให้เกียรติคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ตายนี่ก็ถือว่า แบบว่าเราแบบให้เกียรติเขาอะ เราไม่ซ้ำเติมเราไม่ทับถม ข้าศึกเขาตายเนี่ยเขาก็ช้ำพอแล้วครับเราไม่ต้องไปซ้ำเติมเขา อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นมารยาทที่ดีนะครับเป็นมารยาทที่ดีใน ในสมรภูมินี้ ส่วนตัวผมเองผมก็ผมก็ไม่เคยฝัดไม่เคยใจทรงใจส่อเลยนะครับมัน รู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะ อันนี้ขอชมเชยนะครับขอชมเชยแชมป์เลย
อ่านได้ไหมวะ เรื่องอ่านอะไรกลับมา
อ่ะเดี๋ยวมาต่อครับจุด
เนี่ย
C A B นี่ capture ไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาจุด C กัน อ่าการวางแนวของทีมเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ข้าศึกนี้ก็ถมมากันมากเลย
ไม่ยังไม่โดนไม่โดน
เพื่อที่จะได้ capture จุด C
หลบอ่า มันใส่ธนูหายไปเลย
อันนี้แชมป์ยังไม่ได้คิวโกโกวาเลยนะครับปาร์ตี้โกโกวา เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นดูว่าจะได้คิว ในส่วนของปาร์ตี้โกโกวาหรือเปล่า อันนี้ก็ สนุกสนุกนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าที่ว่า
ปืนใหญ่
เอ่อเป็นจริงเป็นจัง อะไรมากมาย สนุกสนุกกันดีจังหวะ
เข้าสปายป่ะ
ระบบ spawn มาเจอกับทีมปาร์ตี้โกโกวา เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยครับ
ธนูมันเยอะ
ให้มองเป็นเรื่องของเกมสนุกอ้าวจะมาทำลายปืนใหญ่เหรอครับแชมป์กระโดดไปแล้วครับ
แต่มันไม่ได้หรอกเราเยอะ
อุ้ม
ของเราเยอะกว่าไม่เป็นไร
ตายไหมผมว่าไม่น่ารอดนะโกโกวาหนูอยากได้ assist ครับ assist
อ้าวตีโดน
โกโกวาหนูอยากได้
โยกอ่ะ
บุกหนักมากเหลือเกินครับ
โดนเยอะ
ทีมฝ่ายตรงข้าม
โอ้โห
โอ้โหโดนปืนใหญ่ ไม่มีปัญหาครับ
เอาอยู่
แชมป์นำ unit ออกมาก่อนครับ ไอตัวนี้ครับมาไงเนี่ยจะมา capture เหรอครับ ปุ๊บปฏิครับเรียบร้อยไหม อ๋อเรียบร้อยครับผม สุดยอดจริงๆ
ไม่เอาได้
แม่ทัพสับเปลือ
รู้ไหมทำไมในรู้ไหมทำไมในเฟซมีโพสต์เก่าๆที่แบบหลายๆปี
ไล่เก็บไปเรื่อยครับไล่เก็บไล่ตอด
โพสต์ทิ้งเลย
อ้อมหลังครับ
เอ้า โพสต์แต่ละโพสต์ที่แบบ
ฆ่าไหมฆ่าไหมเรียบร้อยสิครับเงี้ย
สมัยเด็กๆอ่ะโพสต์
mark จุดอย่างเงี้ยแล้วเรียบร้อยไหมเรียบร้อยอีกแล้วโกโกวา โอ้โห ไปแล้วเชื่อเขาเลยครับเนี่ย
ตายนะ
สุดยอดมาก ตัวนี้แหละครับ
ก็นั่นแหละ
แต่ว่าก็มีธนู support อยู่ไม่เป็นแชมป์บอกไม่เป็นไรฟางห่อเข้าไปสิครับ ถอยก่อนครับถอยก่อนธนูมีเยอะมาก อาจ อาจจะไม่คุ้มก็ได้
มีตัวมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อ้าวจุด C ครับ ปาริโม ตอดแชมป์ครับทำการตอดก่อนนวดนวด นวด ตุบ
พูดล้มอ่ะพี่
โอ้โหโดนสกัดครับ เดี๋ยวถอยมาตั้งหลักครับตั้งหลักก่อนเรียก unit มาครับ
เอาจริงนะเคยนะ
ต้องให้ unit ช่วย support ด้วย
ยื้อไว้นะพี่ยื้อไว้
heal ด้วยครับ heal แล้วครับ heal แล้วเต็มยังครับไม่เต็มแชมป์บอกรอไม่ไหวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตุบกระโดดโอ้เสียหลักครับเสียหลัก เสียหลักหน่อยครับไม่เป็นไรครับ
โพสต์ลง
ได้ไหมครับ โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วโอ้โห ผมเชื่อเขาเลยนะจังหวะการเข้าทำเนี่ย
สไปอีกแล้ว
สุดยอด
นะ
เออเวลาเล่นนี่ต้องเราต้องมองเกมนะต้องอ่านเกมไม่ขาดเลยนะครับว่า ข้าศึกจะมาทิศไหน มาในรูปแบบใดก็ต้อง คอยอาศัยในการเปิดแมปดู
จะเยอะอ่ะรอบนี้สะพานได้เยอะ เดานะไม่แน่ใจว่าจะโยกว่ะ
จะได้รู้ทิศทาง ของข้าศึกแล้วก็ของทีมเรา ตบอีกแล้วครับ ไม่อุ้มครับ โอ้โห โกโกวาอีกแล้วครับ
โอ้ กลับมาเยอะว่ะอ่าโยกอะ
อ่าโกปาร์ตี้โกโกวาไม่ว่ากันนะครับเล่นก็
โอ้ยช่วยไม่ได้อะเยอะ
ด้านข้างมามาด้านข้างมา
สนุกสนุก เราก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กัน
ระวัง
ฝ่ายกัน ฝ่ายบุก
อยากอย่างนี้
สนุกสนุกกันนะครับ
เอ้า
ถ้าผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ
โดนว่ะ
เทปลงครับ จุด C ครับตอนนี้ข้าศึกก็ วางกำลังเข้ามามากเหลือเกิน ตัวนี้เป็นไงครับ โอ้โห ตัวนี้รอดไปได้ครับ รอดการตุบตับไปได้
โอ้หมาเข้า
หลังเข้าครับ หลังเข้า หลังเข้าจุดนี้
ตอนนี้เขาดูดูเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ เก็บไปเรื่อยๆ ลุยกันไปเรื่อยๆ ข้าศึกก็โถมมามากเหลือเกิน capture จุด C ได้แล้ว
เออ
อันนี้ก็เหลือจุดสุดท้ายแล้วครับ final
เอ้า
เดี๋ยวมาดูแชมป์กันครับ
วันที่หนึ่งของเรา ทาง
ใช้ทรัพยากร unit ให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ ม้าพาหอกเหลืออยู่ไม่กี่ตัว ไม่ถึงสิบตัว ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ปืนมาทำอะไรครับเนี่ยปืน แม่ทัพปืน พลาดครับพลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ตั้งหลักก่อนครับ ตั้งหลัก ทุบ
เฮ้ย
ต่อไปเรื่อยๆครับ เรียกกับสะพายครับ
เริ่มสื่อกันเราจะได้ยินเสียงตรงนี้เลยระหว่าง
ก็ยังพอมีเวลาการครับสี่นาที ช่วงนี้แชมป์ก็ใช้ unit ต่อไปเรื่อย
หมดกองว่ะ
ร้อยสามสิบแปดแล้วนะครับก็ทีมปาร์ตี้ราชาก็ตอนนี้ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน defense อย่างสุดกำลังแชมป์ยังใช้บริการม้าหอกอยู่นะครับ คุ้มค่ามาก ต่อ unit ไปเรื่อยๆ ถ้ามีจังหวะก็จะเข้าทำฮีโร่ รอจังหวะครับ ตอนนี้รอจังหวะอยู่โดดลงไปแล้วครับ ได้ไหม โอ้โห เรียบร้อยสิครับ ธนูข่านเพื่อนก็ยิงกดที่จุดสุดท้ายอยู่นะครับ
เก็บแต้มได้ดี
ยิงยิงกดอยู่
ได้เนาะ
ส่วนที่เหลือก็เข้าป้องกัน
เอ๊ะ ปาระเบิดปา
ไปครับ โอ้โหแน่นมากครับแน่นมากแน่นมากแต่ไม่มีปัญหาสำหรับแชมป์ ได้ไหมครับ เสียจังหวะครับเสียจังหวะเสียจังหวะหน่อยครับ แชมป์สั่งยิงกดเลยครับเทปมาครับหลบครับ สั่งยิงกด unit ธนูข้าศึก โอ้เป็นอะไรที่มันมากครับตื่นเต้น
สามสแต็กแล้ววะ
กระโดดอีกแล้วครับ
ก็ต้องเล่น
จับอุ้มครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ครบสี่สแต็กตลอด
ได้คิวไหมคิวหรือ assist โอ้ได้คิวครับ โอ้โห ข้าศึกก็บุกเข้ามาอย่างเต็มที่เลยนะครับเยอะมาก
โอ้ย
ฝ่ายเราก็ตั้งรับดี
ม้าผมตายหมดแล้วตีแต่ม้าผมพวกนี้
มาอาร์มอาร์มเขาบอกว่าม้าตายหมดแล้วนะครับ ช่วยช่วยกันหน่อยครับ ยังพอมีเวลาครับนาทีกว่า
มาดิ
ฉันตั้ง formation unit แล้วครับ
เอ้ย
ตั้งเลือกยิงแล้วครับตั้งเลือกยิงแล้ว เปลี่ยนจุดหน่อยครับเปลี่ยนจุดหน่อย เคลื่อนที่หน่อยครับเคลื่อนที่
นี่
เราพยายามอย่าให้เป็นเบ้านิ่ง ถ้ามีโอกาสก็กระโดดครับ อุ้มไหมอุ้มครับ assist ครับ สวย เหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับ แชมป์เป็นอยู่ครับ หมาข่านครับ โอ้โหได้แล้วครับโกโกวา น่าจะเป็นจักรผลพวงของธนูข่านครับยิงได้
ฉันดูคนค่าได้สองร้อยกว่าคนดีกว่า
ธนูข่านม้าข่านชาร์จครับชาร์จหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าตัวแล้วครับ ทำเกมอย่างต่อเนื่องครับ ยี่สิบห้าวินะครับจะหมดเวลา มีโอกาสก็เข้าทำครับตอดครับ ถือว่าตอนนี้ได้เปรียบมากเลยนะครับ
เดี๋ยวไล่
เข้าทำสกอร์อย่างเดียวครับตอนนี้ สุดยอดจริงครับ ตูบ โอเคครับผมเป็นไงครับสนุกไหม เอ็ม วี พี ครับแชมป์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ได้เอเฉยเลยรอบเนี้ย
สวัสดีครับ